สวัสดีค่ะ รายการพบกันวันพระวันนี้ เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดรพิสิทธิ์โคสุโพ ผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษา และหลักสูตรมหาบัณฑิตสาขาปรัชญา มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ในการให้ข้อคิดและคติธรรมสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเป็นสุข ขอเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการพบกันในวันพระ ผมก็มีประเด็นที่จะชวน ให้ข้อคิด ในการที่มีวันพระนะครับ นึกถึง ในชาดกเรื่องหนึ่ง พระมหาชนก นะครับหลังจากที่เรือเรือล่ม สำเภาอับปาง ที่ท่ามกลางมหาสมุทรอินเดียที่จะมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิ ว่ายน้ำอยู่ เจ็ดวันเต็มๆเลย นะครับปกติคนเราถ้าไม่มีเป้าหมายในชีวิตไม่รู้จะว่ายไปทำไมถึงว่ายไปก็ตาย <laughs> ประมาณนี้นะ แต่เมื่อว่ายไปว่ายไปปุ๊บ แงนหน้าขึ้นไป บนท้องฟ้าตอนกลางคืน ไปเห็นพระจันทร์เต็มดวงบอกเฮ้ย นี่วันนี้มันวันพระแล้วนี่ นะครับทีนี้ คนเราที่อยู่ในศีลในธรรมคนที่เป็นนักปราชญ์บัณฑิตเนี่ย เมื่อถึงวันวันเพ็ญวันพระนี่นะครับ เขาจะเขาจะทำอะไร ในสมัยนั้นเธอว่าเป็นสมัยที่เป็นในช่วงของพุทธันดรก็คือระหว่างพระพุทธเจ้ายังไม่มีพระศาสดามามา มาตรัสรู้ แต่ว่าพระโพธิสัตว์คือพระมหาชนกเนี่ย เห็นเดือนเพ็ญบนท้องฟ้าก็ระลึกได้โอ้ วันนี้มันเป็นวันพระนี่ ก็เลยอมน้ำทะเลนะครับบ้วนปากแล้วก็อธิษฐานอุโบสถ นี่คือการรักษาศีลนั่นเองนะครับคำว่าอุโบสถแปลว่าการรักษาศีลเพื่อการอยู่จำ นะครับเพื่อการอยู่จำรักษาศีลเป็นการตั้งจิตอธิษฐานว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัยนะครับเป็นต้นนี่นะนะครับนี่เรียกว่าเป็นการปฏิญญาในใจ ผลจากการที่ตั้งจิตสมาธิรักษาศีลตรงนั้น ท่านพระมหาชนก ก็เลยถูก เทวดามาทดลองใจก็คือนางมณีเมขลา วันนั้นนางมณีเมขลาก็ไปเฝ้าเทวดา แต่ว่าวันนั้น ด้วยแรงอุโบสถศีลของพระมหาชนกแล้วก็ออกมาตรวจตราท้องทะเล ก็ได้มาเห็นหนุ่มน้อยคนหนึ่ง กำลังว่ายน้ำจอมจอมจอมอยู่นี่นะ ก็เลยถามว่านี่หนุ่มน้อย ฝั่งก็ไม่เห็น แล้วจะว่ายไปทำไมนะครับจะว่ายไปทำไม ความพยายามของเจ้านี่ตายเปล่าละ ไม่เกิดประโยชน์หรอกนะครับว่ายไปก็ตายเลิกเหตุเตอะประมาณนะ ประมาณนี้นะครับ แต่พระแต่ท่านพระมหาชนกตอบกับนางมณีเมขลาว่าไงรู้ไหม นางมณีเมขลาบอกท่านเทวดา ที่เคารพ คนอื่นที่เขาละความเพียร เขาละความเพียร เขาจมน้ำพร้อมกับผมสำเภาแตกพร้อมกันนะ แต่เขาปรากฏว่าเขาไม่พยายามที่จะว่ายช่วยชีวิตด้วยความหวังว่าอยู่ไปก็ว่ายไปก็ตายไม่เห็นฝั่ง แต่ผม ถึงแม้ไม่เห็นฝั่งผมก็ช่วยจนกว่าจะหมดแรง แต่ผลจากการที่ผมว่ายมาเนี่ยเจ็ดวันมานี้ปุ๊บเนี่ยผมเห็นอานิสงส์ทันตาเห็นเลยมีใครเคยเห็นเทวดาบ้างไหมอย่างนี้นะ ผมก็ได้เห็นเทวดาประมาณนี้เห็นไหม นะครับนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของ การ ที่บอกว่าถึงวันพระนี่เราควรจะทำอะไร ก็คือการรักษาศีลนะครับถ้าเป็นวันพระใหญ่แปดค่ำสิบห้าค่ำก็รักษาอุโบสถศีลอันนี้คือในเรื่องของศีลนะครับ ดังนั้นเรื่องของวันพระเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นโอกาสเป็นโอกาสที่ทุกคนนัดกันไว้ว่าเมื่อถึงวันพระแล้วเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้ไปรักษาศีลได้ไปฟังธรรมการรักษาศีลเนี่ยเป็นการสร้างวินัยให้กับตนเอง เป็นการรู้จักเขาเรียกอะไรนะ เป็นการรู้จักให้มีสงบกายสงบวาจาเนี่ย มันเป็นคุณภาพกายคุณภาพวาจาแล้วนะครับเป็นเรื่องคุณภาพทางศีล คนที่มีศีลอยู่ที่ไหนก็เย็น คนที่มีศีลอยู่ที่ไหนก็สงบ คนที่มีศีลอยู่ที่ไหนคนก็สบายใจไม่เกิดระแวงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเรื่องอานิสงส์ของศีลนั่นเอง วันพระที่มันเกิดขึ้นนะครับเดือนหนึ่งอาจจะมีอยู่ประมาณสักสี่ครั้งไม่ว่าจะเป็นข้างขึ้นข้างแรมก็ตาม เป็นโอกาสที่เราชาวพุทธ นะครับจะได้จะได้เข้าวัด จะได้ไปฟังธรรมจะได้ไปรักษาศีลเป็นกรณีพิเศษ ถามว่าการรักษาศีลการฟังธรรมณปัจจุบันเนี่ยฟังที่ไหนก็ได้ ยิ่งสถานีวิทยุมหาจุฬานะครับท่านอาจารย์คีรินหินคงกับ หนุ่มน้อยนะครับเจ้าหน้าที่การ์ดนะครับที่ทำการเผยแผ่เป็นสื่อ มีเดียทางธรรมะให้เนี่ยเราสามารถจะรับฟังธรรมะธรรมเทศนาจากพระคุณเจ้าต่างๆอยู่ที่บ้านก็ได้นะครับ แม้กระทั่งการรักษาศีลเราก็สามารถที่จะ สมาทานตั้งอกตั้งใจด้วยตัวเราเองก็ได้แต่ทำไมต้องไปวัดล่ะ การที่เราต้องไปวัดเนี่ยมันสร้างอะไรได้หลายอย่างนะอันที่หนึ่ง ดวงจิตปรารถนาที่จะไปสู่สถานที่เป็นมงคลทุกย่างก้าวที่เดินไปนะ มันเกิดกุศลจิตขึ้นทุกครั้งบุญเกิดขึ้นทุกก้าวทุกก้าวทุกก้าวว่าเราจะไปวัดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการการที่เราถึงวันพระแล้วก็ต้องไปถึงวัดเนี่ยมันเป็นการสร้างบุญกุศลที่เกิดขึ้นมา ด้วยกุศลจิตด้วยความพยายามด้วยความวิริยะอุตสาหะในการไปที่ตรงนั้น อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับคือได้บุญเกิดขึ้นทุกย่างก้าวทำไมต้องไปวัดอยู่บ้านได้ไหมก็อยู่บ้านมันก็ได้แต่ถามว่าบุญที่มันจะเพิ่มขึ้นนะมันไม่เพิ่ม ทีนี้เมื่อไปถึงวัดแล้วทีนี้เราได้ไงครับเราได้เห็นได้พบพระสงฆ์ นะครับซึ่งเป็นผู้ที่เป็นพระสุปฏิบัติ การได้พบพระสงฆ์ในวัดในวาได้พบพระภิกษุสามเณรนั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นมงคล เป็นอนุเป็นอนุตตริยะเขาเรียกว่าทัศนานุตตริยะ อย่างในภาษิตของมงคลสามสิบแปดที่บอกว่าสัมมนานันจะทัศนังเอตมังคลมุตตมัง การได้พบปะสัมมณะผู้ประพฤติสงบอยู่ในวัดในวาเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดมงคลเกิดขึ้นแล้วมงคลในว่าถึงซึ่งดี คนเราไปวัดไปวานะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าไปเพื่อชำระจิตใจ ไปเพื่อวัดคุณภาพจิตของตัว ไม่ใช่ว่าเราจะไปหาสิ่งที่ไม่ดีจากวัดเข้าไปในวัดปุ๊บโอ้ยวัดนี้ก็สกปรกไอ้วัดนี้ก็พระเณรก็ประพฤติปฏิบัติไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ อย่าไปหาสิ่งที่ไม่ดี นะครับเราจงไปหาสิ่งดีจากที่วัดไปวัดวัดก็ถ้าวัดสกปรกก็ไม่เป็นไรนี่ไม่กวาดมีนี่ถ้าจะช่วยวิยาวัจจะไมช่วยวัดก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนี้นะ ส่วนเรื่องของความประพฤติของภิกษุสามเณรที่เราอาจจะรู้สึกไม่สบายใจบ้าง ก็ให้ถือคติซะว่านะครับถ้าเรามีเมตตาต่อท่านนะครับก็อย่าไปดุ ดุด่าว่ากล่าวท่านให้มันให้มันมาก นะครับไปพยายามพูดกับ ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ เช่นอาจจะเป็นท่านเจ้าอาวาสเข้าไปกราบท่านก็บอกเออโยมได้เห็น อย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับก็เพียงแต่ว่าเพื่อให้เกิดศรัทธากับคนต่างๆที่ที่จะได้มองเห็นก็ถือโอกาสตักเตือนด้วยเมตตาตรงนั้นต่างหากมากกว่าไม่ใช่ไปไปไปวัดแล้วก็ไปแสวงหาสิ่งที่ไม่ดีจากวัดหาสิ่งที่เป็นมลทิน การไปวัดก็เลยไม่เกิดประโยชน์ดังนั้นการเข้าวัดเข้าวานะครับประโยชน์ที่เราจะได้หนึ่งก็คือไปเถอะครับไปวัดในวันในวันพระ รายการพบกันวันพระนี่นะไปเถอะครับ ไปวัดอย่างน้อยๆก็คือไปวัดใจตนเองไปสร้างกุศลทุกอย่างก้าวที่เราตั้งจิตจะไปนั่นเป็นกุศลจิตที่เกิดขึ้น เมื่อไปถึงวัดแล้วโอกาสที่เราจะได้สร้างคุณงามความดีมีเยอะแยะวัดบางวัดมี หนังสือมีห้องสมุดเข้าไปอ่านนะครับวัดบางวัดมีสถานที่ศึกษา ก็เข้าไปสนับสนุนการศึกษาของพระภิกษุสามเณร นะครับหรือแม้กระทั่งบางอย่างเนี่ยนะครับเราเองก็มีโอกาสจะพัฒนาจิตใจของตัวไปเดินจงกรมไปทำสมาธิอยู่ในวัด ผมเห็นสิ่งที่แปลกเมื่อตอนที่ผมไปที่ประเทศพม่า ประเทศพม่านะครับ เวลาตอนเย็นๆตั้งแต่เวลาค่ำๆหลังจากกินข้าวไปแล้วเนี่ย ชาวบ้านเข้าไปไหนเขาเข้าวัดครับ เขาเข้าวัด เข้าวัดไปทำอะไรไม่ได้ไปยุ่งกับพระนะ นะครับเขาเข้าไปไหว้พระเจดีย์เขาเข้าไปเดินจงกรมเข้าไปรอบพระเจดีย์แล้วก็ไปสวดมนต์แล้วเขาก็นั่งสมาธิ เข้าไปกันอย่างนั้นนะครับ ถึงเวลานู่นสองทุ่มสามทุ่มเขาถึงกลับบ้านเขา วัดวาอารามก็เปิดสว่าง ทำให้วัด ทำให้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเหล่านั้นมีชีวิตขึ้นมา ตรงข้ามกับที่บ้านเรา บ้านเรานี่พอประมาณตั้งหกโมงเย็นประตูวัดปิดแล้วนะครับประตูวัดปิดละชาวบ้านก็ไม่อยากจะเข้าไปแล้ว อันนี้มันก็อาจจะเป็นธรรมเนียมนิดหนึ่งตรงที่ว่า บ้านเรานั้นไม่มีวัฒนธรรมการไป ไหว้พระสวดมนต์แต่ปกติไม่เหมือนที่ประเทศพม่า ถามว่าบ้านเราถ้าเปิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นช่องทางของผู้ที่ไม่หวังดีต่อพระศาสนาแต่อาจจะเป็นมิจฉาชีพอาจจะเป็นโน่นจะเป็นนี้ก็แล้วแต่นี่นะครับดังนั้นทางวัดทางมาก็เลยต้องมีกระบวนการจัดการรักษาความปลอดภัย แต่ถ้าจะให้ ทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับวัดแต่ละวัดนี่ในวันพระเนี่ยนะเปิดโอกาสนะครับให้ชาวบ้านได้เข้ามาทำกิจกรรมแล้วก็ดูแลเขาหน่อย นะครับมี security คอยดูแลทำให้มันเกิดเป็นกิจวัตรเป็นนิสัยขึ้นมาแล้ว รายการ วันพระนะครับที่มันเกิดขึ้นในวัดต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ได้มาปฏิบัติธรรมได้มานั่งสมาธิครบตามหลักไตรสิกขาสามก็คือมีศีล นะครับนั่งสมาธิมีโอกาสได้สนทนาธรรมกับพระคุณเจ้ากับพระสงฆ์ก็ทำให้เกิด ดวงปัญญาขึ้นมา และในขณะเดียวกันผมคิดว่าวัดต่างๆนั้นควรที่จะ สร้างจุดอำนวยให้กับชาวบ้าน ในที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขามีพระเขาเรียกว่า เอ ไอ Buddha เป็นพระ เอ ไอ เขาเรียกว่าพระอินเขาใช้คำว่า artificial intelligence บังบุดดาเข้ามา ชาวบ้านเขาเข้าไปปุ๊บ นะครับเขาก็จะไปถามหลวงพ่อโดยตรงเลยนะ นะครับแล้วหลวงพ่อเองก็จะเทศ อยากจะถามเรื่องพระไตรปิฎกอะไรเรื่องอะไรขึ้นมาปุ๊บถามเข้าไปปุ๊บท่านก็จะตอบขึ้นมา ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น เอ ไอ Buddha บ้านเราถ้าเป็นไปได้นะครับในอนาคตนะ พระสงฆ์เองก็น่าจะสำรวจหรือว่ารวบรวมคำสอน ของพระพุทธศาสนาให้เป็นเรื่องอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของกรรม ถามว่าเรื่องกรรมทำไมหลวงพ่อทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปหลวงพ่อทำดีได้ดีจริงเปล่าทำบาปได้บาปจริงหรือเปล่านี่นะนี่มันได้พิฎกเล่มไหนว่ายังไงปุ๊บ ถามหลวงพ่อหรือว่าถามเข้าไปในโปรแกรม หลวงพ่อก็จะตอบออกมาอ้างอิงจากในพระไตรปิฎกส่วนคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างน้อยๆก็คือเป็นแหล่งที่สร้าง สติปัญญาให้กับชาวบ้านขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่เราจะใช้โอกาสจากวันพระ ผมพูดตรงนี้เพื่อท่านได้มองเห็นว่าหนึ่ง เข้าวัด ต้องได้ประโยชน์ อย่าไปหาสิ่งอะไรที่มันไม่ดีไม่งามออกจากวัดแล้วก็เข้าไปออกจากวัดไปแล้วทำให้เกิดอาการขุ่นมัวมันก็คงไม่เกิดประโยชน์และการพบกันวันพระในวันนี้ผมคิดว่านะครับอย่างน้อยๆเราก็น่าจะได้ประโยชน์ นะครับจากการที่ฝึกฝนตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีศีลให้เป็นผู้ตั้งอกตั้งใจ ไปวัดแล้วก็ต้องชำระจิตใจให้สงบมีโอกาสก็สนทนาธรรมกับพระจะได้ช่วยเหลือพระ ในการที่จะได้ค้ำชูพระพุทธศาสนาต่อไป นะครับวันพระเป็นวันสำคัญ เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันพิเศษ คนที่ทำความดีในวันพระนั้นตามคัมภีร์ ไตรภูมิวินิจฉัยหรือว่าเตภูมิกถาบอกว่า เทวดาลูกศิษย์ ของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นจะมาคอยจดบันทึกความดีความชั่วของท่านเอาไว้ทุกวันพระ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อก็ตาม แต่คนที่จะบันทึกนั้นอาจจะไม่ต้องพึ่งเทวดาบันทึกเราต่างหากแหละเป็นผู้ที่บันทึกความดีของตัวทุกเดือนเดือนละสี่ครั้งดังนั้นเดือนหนึ่งวันพระมีสี่ครั้งไปเถอะครับ ไปวัดไปในวันพระถ้าไม่มีวันอื่นที่จะต้องไปก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์จากรายการพบกันในวันพระ นะครับในวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ